สวัสดีค่ะ วันนี้อุพามาดูบ้านพร้อมที่ดินค่ะ เป็นบ้านไม้สัก เป็นโครงสร้างที่เป็นตึกแบบนี้นะคะ ส่วนแล้วก็จะมีเป็นพื้นไม้เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างเป็นไม้สักทั้งหลังเลยนะคะ แปลงนี้อยู่ที่บึงกุ่มค่ะ ตั้งพิกัดก็คือหมู่บ้านสหกรณ์นะคะ ถนนเสรีไทยค่ะ ความพิเศษของแปลงนี้นะคะ เจ้าของประดับตกแต่งให้ทั้งหมดเลย มีทั้งหมด ห้า ห้องนอนนะคะ สี่ ห้องน้ำค่ะ มีห้องโถงห้องรับแขกนะคะ สร้างมา แปด ปี ท่านเจ้าของเพิ่งมาอยู่แค่ สอง ปีเองนะคะ เนื่องจากเข้าสู่วัยเกษียณแล้วนะ บ้านหลังใหญ่นะคะ แล้วก็ท่านเจ้าของก็มีภาวะร่างกายสุขภาพที่ต้องดูแลนะคะ ก็เลยอยากจะให้แม่อุพามาชมบ้านแล้วก็เปิดให้ผู้ดูแลคนใหม่มาดูแลที่ดินแปลงนี้นะคะ พิเศษมากๆเลยนะคะ เดิมท่านเจ้าของค่ะสามสิบห้าล้านนะคะ เอาเร็วไปเร็วนะคะ ใครมาก่อนได้ก่อนนะคะ ยกแปลงนะคะ บ้านพร้อมที่ดินเนี่ยค่ะ ไม้สักทั้งหลังเพียง สามสิบ ล้านเท่านั้นเอง เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันค่ะ บ้านสหกรณ์ค่ะ เข้ามา เลี้ยวซ้ายแยกแรกเข้ามานะคะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งก็จะเจอบ้านหลังนี้ค่ะ บ้านเลขที่สี่ทับยี่สิบค่ะ รั้วเหล็กอลอยแบบนี้ แล้วก็ข้างหน้านี้ก็คือเป็นต้นจันทร์นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบึงน้ำสวนสาธารณะนะคะ ถนนกว้างขวางค่ะ หน้าบ้านหันหน้าทางทิศตะวันออกรับแดดเช้านะคะ ติดกับเพื่อนบ้านข้างเคียงแบบนี้ค่ะ มีความเป็นส่วนตัว ร่มรื่นนะคะ นี่ก็คือเป็นส่วนของสวนสาธารณะ เราสามารถออกไปออกกำลังกายฝั่งนี้ได้เลยนะ ท่านที่มองหาสถานที่พักผ่อนออกกำลังกาย เช้าเย็น อันนี้ได้ทั้งวันเลยนะ เพราะว่าเนี่ยค่ะ มีต้นไทรแบบร่มเย็นแบบนี้ค่ะ ตอนนี้มาตอนสิบโมงเช้า ก็ยังร่มรื่นอยู่เลยนะคะ บ้านของเราก็คือไปอยู่ตรงนี้ค่ะ ท้ายซอยก็มีเพื่อนบ้านสองหลังนะคะโซนกลางของตัวบ้านนะคะ ชั้นสองนะคะจะเป็นบันได ไม้สักค่ะ สวยงามมากๆเลยนะ นี่ก็จะติดกับเพื่อนบ้านข้างเคียง ชั้นสองของบ้านนะคะ บริเวณด้านหลังของบ้านก็คือเข้าออกได้สองทางนะคะด้านหน้าทิศตะวันออกแล้วก็ด้านหลังทิศตะวันตกค่ะ ห้องนอนท่านเจ้าของนะคะเป็นห้องใหญ่อยู่ทางทิศ ตะวันออกของตัวบ้านนะคะ เป็นพื้นไม้สักค่ะ บิ้วอินขึ้นมาจะเป็น โต๊ะ ลิ้นชักค่ะแบบนี้ ทุกห้องจะเป็นดีไซน์แบบนี้นะคะ ด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ ค่ะด้านบนบ้านจะเป็นห้องนอนใหญ่แบบนี้สี่ห้องค่ะ ประดับตกแต่งนะคะก็จะมีเป็นตู้เสื้อผ้า นะคะ ก็จะมีโซนเสื้อผ้าแบบใหญ่ๆเลยนะคะ ห้องพักก็จะอยู่ตรงกลางของบ้านชั้นสองนะคะ จะหันหน้าทางทิศใต้ค่ะ ก็เป็นบ้านเปล่านะคะเป็นบ้านไม้ขนาด ด้านบนเนี่ยค่ะสี่ห้องนอน ห้องครัวนะคะจะอยู่ตรง ด้านหน้าของตัวบ้านห้องครัวแบบนี้ ห้องครัวสองห้องนะคะอันนี้ก็จะเป็น ห้องปรุงนะคะห้องเครื่องปรุง ตรงนี้จะเป็นบริเวณ ลาน พักผ่อนของท่านเจ้าของนะคะ หันหน้าทางทิศใต้ค่ะ รับลมนะ แสงแดด สบายเลยค่ะ เป็นทิศที่ ลมรอบด้านเลยนะคะ ด้านหลังของตัวบ้านหรือจะนับเป็นด้านหน้านะก็ได้นะคะ สิบเอ็ดโมงนะคะ ก็คือลมเข้ารอบทิศทางเลยค่ะ บ้านตัวตัวบ้านเย็นนะคะ แล้วก็ต้นไม้เนี่ย ถ้าเราทำให้สูงก็จะร่มเย็นขึ้นนะคะ มีลานจอดรถเหมือนกันค่ะ ก็จะเป็นสวนด้านหน้าด้านหลังค่ะ ติดกับเพื่อนบ้านสงบปลอดภัยใกล้สวน สาธารณะอากาศสดชื่นนะคะ มาใช้พักผ่อนวัยเกษียณหรืออยู่กับครอบครัว